รีวิวขนม อะไรก็ไม่รู้รูป pizza ซื้อมาจาก CJ ด้วยราคา 17 บาท เอ๊ะ เท่าไหร่เนี่ยลืม 17 หรือ 19 นี่แหละลดราคา เปิด มามันจะมีถุงแบบนี้ 4 ห่อ ครับผม ผมก็ไม่เคยกินกันนะ เราก็จะมีแบบนี้ อยู่ในห่อแต่ละห่อนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กินนะ แต่เราจะมาลอง กินดูนะว่ามันจะอร่อยไหม มันก็เป็น แครกเกอร์นะ รส pizza ก็ค่อนข้างเยอะ ลดราคาก็ถือว่าถูกแต่ถ้า ราคาปกติก็ไม่รู้เท่าไหร่ ถือว่าเยอะ รสชาติก็โอเคนะครับ